พ้วงเล้งเกี่ยมตอนกระบี่มั่นหมายไมตรี กี้วิกางฉุกใจคิดกล่าวว่าผูกพันอย่างไรหรือกระบี่ลุงแดงอุบัติขึ้นขมมหันตภัยประสงค์ได้กระบี่เล่มนี้มิทราบมีปณิธานใดหรือกี้วิกางกล่าวเสียงเย็นชาสำนักพูดปลายเริ่มก่อกรรมทำเข็ญอย่างชั่วช้าสามารถฝืนคุณธรรมนักสู้ก่อกลัวเป็นภัยพิบัติผู้ยาวเมื่อเบียดเสียดเป็นส่วนหนึ่งของผู้ลิ้มย่อมไม่อาจเบิ่งตาดูหมูมารชั่วอสูรโฉดลำพองพยอง ขอทุ่มเทความสามารถทั้งมวลเข้าขัดขวางแม้ตายก็มิอะไร กระแสเสียงแกร่งกล้าวห้าวหาญชวนให้ผู้คนรับฟังบังเกิดความเคารพยำเกรง เลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงซือกล่าวว่าประสบน้อยคุณธรรมเลิศล้ำจุติมาเพื่อกอบกู้ชะตากรรมของบูลิมอย่างแท้จริงเสี่ยงซือชมเชยเกินไปแล้วเลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงซือโบกมือสอคำขึ้น ประสบน้อยไม่ต้องเกรงใจกระบี่วิเศษวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ฝังอยู่ในก้นบึงเป็นเวลาหลายสิบปีประสงค์น้อยหากไม่ใช่ผู้กอบกู้ชะตากรรมบูลิมปัจจุบันคงไม่ลอยตรงเข้าหา อยู่เล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อกระบี่เล่มนี้เป็นสมบัติของเชียเฮียจื้อเมื่อหลายสิบปีก่อน อาตมาได้รับไหว้วานจากเจ้าของกระบี่เก็บรักษาฝักกระบี่นี้ไว้หากแม้กระบี่วิเศษตกอยู่ในเงื้อมือคนโฉดชั่วให้อาตมาทวงถามกลับคืนป้องกันไม่ให้เกิดมหันตภัยร้ายแรง สีลังเซียงถามสอดขึ้น ขอถามเซียงซือเก็บรักษาฝักกระบี่ตั้งแต่เมื่อใดหรือ ตั้งแต่ตอนที่อาตมายังเป็นเพศฆราวาส ฉายาตอนอยู่ในเพศฆราวาสของเซียงซือคือ กิมปิกจือเซงบัณฑิตผู้กันทอง สีลังซีมฉุกใจคิดซือแปะยามมีชีวิตเคยเอ่ยอ้างถึงฉายาบัณฑิตผู้กันทองบอกว่ามีเกียรติภูมิทัดเทียมผู้เหี้ยมหาญหน้าเหล็กดังนั้นน้อมกายคารวะอย่างชดช้อยกล่าวว่าซือแปะผู้เยาว์ยามมีชีวิตเคยเอ่ยอ้างถึงฉายานามท่านผู้เฒ่าคิดไม่ถึงกลับเป็นเสี่ยงซือ ซือแปะประสบหญิงเป็นใครนะซือแปะผู้ล่วงลับ อสุรีมือหยกเลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงสือตาสาดประกายเจิดจ้าขึ้นวูบกล่าวว่าหรือซือแปะท่านซือแปะท่านผู้เฒ่ามรณภาพตั้งแต่สามปีก่อนแล้วเลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงสือเงียบงันชั่วขณะจึงล้วงฝากกระบี่สลากลวดลายโบราณจากในจีวรอันกว้างใหญ่ยื่นส่งต่อกี้วิกางกล่าวว่า ฝากกระบี่นี้จัดทำจากหนังมังกรและใยไหมฟ้ามีคุณค่ามหาศาลอาตมาเก็บรักษามานานปีประสงค์น้อยเมื่อครอบครองกระบี่รุ่งแดงพึงมอบฝากกระบี่นี้ผนวกให้หวังให้พวกเจ้าเหล่าผู้ยาวยึดกระบี่ทำลงธรรมะ ระงับเพศภัยที่กล้ำกลายบูลิม กี้วิกางน้องกายกล่าวว่าผู้เยาว์ขอน้อมจารึกคำสั่งสอนไว้ พลางยื่นสองมือรับฝักกระบี่สอกกระบี่รุ้งแดงคืนสู่ฝัก เลี้ยวเลี้ยวเซียงซือเบือนสายตามายังซีลังซิมจับจ้องมองชั่วขณะจึงกล่าวว่าเด็กเอ๋ยเจ้าเข้ามา ซีลังซิมก้าวชดช้อยถึงเบื้องหน้าเลี้ยวเลี้ยวเซียงซือกล่าวอย่างนอบน้อมเซียงซือมีคำแนะนำใดจะสั่งสอนหรือเลี้ยวเลี้ยวเซียงซือยื่นมือขวาออกอย่างแช่มช้าทาบอยู่เหนือจุดแป๊ะห้วยหวก บริเวณกระหม่อมซีลังสิงหลุบคิ้วพริ้มตาลงกี้ยื้อกลางละมอยงยี่ห่วงฉุกใจคิดเลี้ยวเลี้ยวเซียงซือเป็นหลวงจีนสุปริยัติธรรมครานี้คงถ่ายทอดวิชาสาบันสงฆ์ใดแก่ซีลังสิมอำนวยประโยชน์แก่นางใหญ่หลวง ผ่านไปชั่วขณะวงน่านผุดผาสกรานของซีลังสิมเริ่มไปประกายเจิดจ้าจำรัดท่วงท่าสงบสำรวม นางพริ้มตาลงเล็กน้อยจิตใจสุขสงบอย่างไม่เคยมีมาก่อนสำนึกแจ่มใสไร้นิวรณ์ปราศจากโมหะใดเคลือบคลุมกมลคล้ายตกอยู่ท่ามกลางลมมรุนรูปไล้อารุโนไทยสาดส่อง ชั่วน้ำเดือให้หลังเลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงสื่อจึงร่างฝ่ามือคืนกลับระบายลมหายใจกล่าวเมตตาการุณ เด็กเอ๋ยตอนนี้เจ้ารู้สึกเป็นอย่างไรหรือสีล้างซิมเบิกตาสุขใสกระจ่างขึ้นย่อกายลงกราบกรานกล่าวว่า ขอพระคุณเสี่ยงซือที่ส่งเสริมเจ้าทราบหรือไม่ว่าเราถ่ายทอดลมปราณใดให้ ผู้ยาวไม่ทราบเพียงรู้สึกจิตใจสุขสงบสัมปชัญญะแจ่มใสบังเกิดความปลอดโปร่งสบายอย่างไม่เคยมีมาก่อน เลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงซือโผล่ศีรษะกล่าวว่า เจ้ามีอาถรรพ์การฆ่าฟันลึกล้ำรุนแรงอาตมาจึงใช้ลมปราณหุยกวงเฮียงกงลมปราณปัญญาบารมีถ่ายทอดเข้าสู่ร่างเจ้าสลายอาถรรพ์การฆ่าฟันให้หวังเจ้าอาศัยพลังฝีมือและภูมิปัญญาช่วยเหลือชายในดวงใจกอบกู้มหันตภัยบูลิม น้อมรับทราบผู้ยาวรับรองไม่สร้างความผิดหวังแก่เสี่ยงซือ เลี้ยวเลี้ยวเสี่ยงซือกวาดตาผ่านหน้าผู้คนในบริเวณตลบหนึ่งส่งเสียงสรรเสริญพระคุณผิวกายจากไปชั่วพริบตาก็สาบสูญจากคลองศักดิ์สุข กี้ไว้กลางมองตามเงาหลังท่านจนลับตาจึงกล่าว องครักษ์แซ่นะพวกท่านไปเถอะ น้าเตี่ยวขี้และพวกทั้งสามน้อมกายรับคำกล่าวว่าจูยินโปรดถนอมตัว จบคำหันกายพุ่งปราจากไป กี้ไว้กลางก้มลงมองดูกระบี่ที่รุ้งแดงในมือแวบหนึ่งกำเนิดขึ้น ตอนนี้เราสะพายกระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมติดตัวย่อมไม่อาจสะพายกระบี่รุ้งแดงอีกเล่มหนึ่งมิสู้กำนันแก่บุคคลอื่น พอนึกได้เช่นนั้นกล่าวว่าล้างม้วยกระบี่รุ้งแดงเล่มนี้ของกำนันแก่ท่าน สีล้างซิมกล่าวว่า นั่นจะได้อย่างไรท่านเป็นบุคคลเดียวที่จะกอบกู้ชะตากรรมบูลิมพึงพกกระบี่วิเศษติดตัว ข้าเจ้ามีกระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมแล้ว แต่ท่านปราศจากอาวุธติดตัวยังคงรับกระบี่รุ้งแดงไว้เถอะ กระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมซือแปะเคยบอกว่ายุทธจักรปัจจุบันมีของพิเศษสามประการหรือกระบี่ของท่านคือพ้วงเล้งเกี่ยมหนึ่งในสามของพิเศษบูลิมถูกต้องโอ้ความคมกล้าวิเศษของกระบี่พ้วงเล่มเกี่ยหาเป็นรองกระบี่รุ้งแดงไม่คิดไปถึงท่านกลับครอบครองอาวุธวิเศษถึงสองเล่ม กี้วิกางจับจ้องมองนางอย่างลึกซึ้งกล่าวว่าดังนั้นข้าพเจ้าจึงกำนันกระบี่รุ้งแดงแก่ท่านนับเป็นของที่ระลึกจากข้าพเจ้าจบคำยื่นส่งกระบี่รุ้งแดงพร้อมฝากให้ สีล้างสีมชาญฉลาดปราดเปรื่องย่อมฟังออกว่าวาจากกี้วิกางครานี้หมายความว่าขอมอบกระบี่รุ้งแดงเป็นของมั่นหมายสร้างความปลาบปลื้มประโลมใจยิ่งรับกระบี่มากล่าวด้วยใบหน้าแดงระเรื่อขอบพระคุณกังกอ หมอยงอีห่วงที่ด้านข้างรีบช่วยเหลือนางสะพายกระบี่รุ้งแดงที่กลางหลังอย่างกระตือรือร้น กี้วิกางขบคิดยังว่องไวแล้วกล่าวหมอยงโกเนียข้าพเจ้าคิดไปเยี่ยมเยียนเสียโกเนียสักครา หมอยงอีห่วงกล่าวว่า นางพักรักษาตัวในบ้านเอี่ยเอี้ยข้าพเจ้าขอนำพาท่านไปเอง รบกวนหม้อยงโกเนียแล้ว หาไม่ได้ข้าพเจ้าอำลาจากเอี้ยเอี้ยมาสืบเสาะร่องรอยท่านบัดนี้เมื่อพบพานย่อมสมควรกลับไปรายงาน หนึ่งบุรุษสองดลนีเร่งรุดออกจากเขตเทือกเขาซื้อหาม้าพ่วงพีมาจากตัวเมืองเบื้องหน้าโดยสารม้าแทนเท้าเดินทางสู่กระท่อมที่พักของจอมแพทย์ปือวิเศษ ผ่านการรอแรมสามวันยามสนธยาของวันนี้บรรลุถึงริมทะเลสาบปัวเอี้ยงโออันขึ้นชื่อหรือเรื่องด้านขวาของปัวเอี้ยงโอเป็นป่าไผ่แถบหนึ่งในดงไผ่ปลูกสร้างกระท่อมติดกันสามหลังหันหน้าหาตัวบึง ภายใต้การนำของมอยงยี่ห่วง ม้าทั้งสามตัวตะลุยตะบึงผ่านดงสนบรรลุถึงหน้ากระท่อม มอยงยี่ห่วงพันร่างบางเหียนผิวกายลงจากหลังม้าส่งเสียงร่ำร้องว่า เอี้ยเอี้ยปู่เขาเจ้ากลับมาแล้ว ในกระท่อมหลังกึ่งกลางมาเกิดซุ้มเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งดังว่าเป็นห่วงยี่หรือ พร้อมกับเสียงด่างชายชาชุดเขียวอายุประมาณหกสิบผมเผ้าขาวโพลน คราวเงินยวงยาวจรดอกท่วงท่าคึกคักแจ่มใสผู้หนึ่งก้าวประปาดออก กี้กลางพอเห็นเช่นนั้นกำหนดออกว่าชายราชุดเขียวนี้คือจอมแพทย์มือวิเศษหมอยงตงเฮียงดังนั้นชักชวนสีลังสิมลงจากหลังม้าหมอยงยีห่วงคล้ายสกุณาคืนสู่โรงรางถาโถมเข้าหาชายชราชุดเขียวกล่าวเสียงเจ้ยแจ้วเอี้ยเอี้ยข้าเจ้าสอบพบกี้เสียวเฮียบแล้ว ชายชราชุดเขียวส่งเสียงดังอ้อ ยื่นมือข้างหนึ่งโอบรอบเอวหลานหญิงกวาดตามมายังกี้ยุยกางกี้ยังสืบเท้าไปก้าวใหญ่ประสานมือกระว่ากล่าวว่าผู้ยาวกี้ยุยกางขอน้อมพบผู้โสแซ่หม่อยง ชายชราชุดเขียว คือจอมแพทย์มือวิเศษหมอยงตงเฮียงยามนั้นหัวเราะดังกังหวานกล่าวว่าไว้ก้าวรับเสียวเฮียบุคลิกงามสง่านับเป็นมังกรในหมู่เมฆอย่างแท้จริง ผู้โสชมเชยเกินไปแล้วรับทราบจากหมอยงโกเนียว่าห่วมตีหุยม่วยเพลียงพล้ำถูกฝ่ายตรงข้ามครากุมสร้างความเสียใจแก่ผู้เยาว์ยิ่ง นั่นไหนเลยโทษว่าตำหนิเสียวเฮียบได้หรือ กี้กลางเบื่อหน้ามาแนะนำสีลังสิงต่อจอมแพทย์มือวิเศษหลังจากปฏิสันถานการหลายประโยคจึงกล่าว ฟังจากคำบ่งบอกของมวยยงโกเนียเซียโกเนียพักรักษาตัวอยู่ในที่พักของผู้โสกระมัง จอมแพทย์มือวิเศษโพธิสัตว์สีหน้าเคร่งขรึมสำรวมลงกล่าวเสียงทุ้มหลับ อาการของหลานแซ่เสียเป็นที่น่า เป็นที่น่าห่วงใยกังวลนักกี้กลางใจหายว่าพร้องพูดว่าหรือการบาดเจ็บของนางเลวร้ายจนยากรักษา นั่นกลับไม่ใช่อาการบาดเจ็บของนางทุเลาเป็นปกติแล้วแต่คนกลับสู้ซี่ผายผอมลงทุกวัน นั่นเป็นเพราะเหตุใดหรือ นางเสียใจที่ไม่สามารถพิทักษ์คุ้มครองยี่หวมยี่หุยตามที่รับปากกี้เสียวเฮฟสร้างความกลัดกุ้มกังวลตลอดทั้งวันจมอยู่ท่ามกลางความหม่นหมองตรมตรอม โมยงยี่ห่วงสอดคำขึ้นหรือเอี้ยเอี้ยไม่ได้ปลอบประโลมนาง เราอธิบายต่อนางไม่ได้โทษว่าตำหนินางแต่หามีประสิทธิภาพใดไม่ สีลังสิมรับฟังอยู่ด้านข้างพลางกล่าวว่าการกรนี่ล้วนต้องพึ่งพาท่านกี้กางงงานมูบทวนคำว่าพึ่งพาข้าเจ้าหรือตอนนี้นางจมอยู่ท่ามกลางความหม่นหมองตรมตรอมหวั่นไหวไม่สบายใจหากเป็นเช่นนี้สืบต่อนางอาจถึงตรอมใจตาย โอ้หนักหนาสาหัสปานนั้นหรือข้าเจ้าไม่ได้กล่าวเลยความจริงมีแต่ท่านจึงสามารถคลายความตรมตรอมระทมทุกข์แก่นาง กี้กลางโพธิสัตว์กล่าวว่าข้าเจ้าจงบอกบอกต่อนางว่าไม่โทษว่าตำหนินางหวังให้นางอย่าได้จดจำใส่ใจ มุมปากสีลังสิมปรากฏรอยยิ้มอันลี้ลับแฝงเล่ห์ไนขึ้นกล่าวว่าท่านกล่าวเช่นนี้อาจทำให้นางสบายใจขึ้นแต่ปัญหาสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับความนี้ อย่างนั้นปัญหาสำคัญอยู่ที่ใดหรืออยู่ที่ความรู้สึกส่วนลึกของหัวใจนาง เอ่ยถึงตอนนี้เบื่อหน้ามาอย่างหมอยงอีห่วงถามอย่างยิ้มแย้มห่วงมวยท่านว่าใช่หรือไม่ หมอยงอีห่วงที่เฉียวฉลาดหลักแหลมย่อมล่วงรู้ความหมายในวาจาสีลังสิมแต่ส่วนลึกของหัวใจนางก็ซุกงำซ่อนเร้นความลับเฉกเช่นกับเสียเท่งเท้งไหนเลยคล้อยตามสีลังสิมได้ ยามนั้นใบหน้านางแดงเรื่อๆค้อนควักใส่สีล้างซิมอย่างแง่งอนกล่าวว่าผู้น้องหาใช่ตัวหนอนในท้องของเสียเจเจไหนเลยล่วงรู้ความในใจของนาง กี้วิกางจะอย่างไรยังเป็นบุรุษเพศไม่อาจคำนวณซึ้งถึงความในใจอิสตรีต้องคำนึงขึ้นเสียเท่งเท้งมีความในใจใดซุกงำอยู่ส่วนลึกของจิตใจทั้งเกี่ยวข้องอันใดกับเราหรือ ขบคิดถึงตอนนี้พันฉุกคิดถึงเรื่องราวบางประการถึงกับใจเต้นระทึกอย่างไม่อาจข่มกลั้น ทันใดแว่วเสียงร่ำร้องเรียกหาดังว่ากงจื้อพร้อมกับเสียงดังเสียเทงเทงผิวกายออกจากกระท่อมฟุบกายลงที่เบื้องหน้ากี้อยู่กลางกล่าวเสียงสั่นเครือเขาเจ้าด้อยความสามารถและอายจนไม่กล้าบากหน้าพบพานกงจื้อจริงๆกี้อยู่กลางรีบกล่าวว่าเสียโกนี้รีบลุกขึ้นนี่หาใช่ท่านด้อยความสามารถหากแต่ฝ่ายตรงข้ามพลังฝีมือสูงเยี่ยม อย่าว่าแต่ท่านทุ่มเทความสามารถทั้งมวลพิทักษ์ปกป้องห่วมตีหุยม่วยจวบจนรับบาดเจ็บวิจารตามเหตุและผลท่านไม่มีใดไม่อาจประจันต่อข้าเจ้ากลับเป็นข้าเจ้าชักนำความยุ่งยากแก่โกเนียต้องแสดงความเสียใจด้วย เสียเทงเทงเงยหน้าอันซูบซีดอิดโรยขึ้นน้ำตาทะลักจากเบ้ามา กล่าวว่ากงจื้อไฉนไม่โทษว่าตำหนิข้าเจ้าสักราเยี่ยงนั้นข้าเจ้าอาจสบายใจขึ้น สำเนียงเสียงนางกล่าวรันทดลำพันน้ำตาอาบร่องแก้มชวนให้ผู้พบเห็นสมเพศเวทนาจับจิตในเวลาขณะนี้อย่าว่าแต่ตำหนิดูด่านางแม้ถ้อยคำรุนแรงไปยังไม่อาจตัดใจออกจากปากกี้วิการกล่าวเสียงนุ่มนวลเสียโกนี้ข้าเจ้าไหนเลยโทษว่าตำหนิท่านได้ตอนที่เกิดเหตุยังมีม่อยงโกนี้อยู่ร่วมด้วยหากบอกว่านี่เป็นความผิดของท่าน มอยงโกนี้ต้องรับผิดชอบด้วย เสียเทงเทงขยับขยื่นริมฝีปากไม้กล่าวกระไหลสีลังซิมผสืบเท้ามาจุดพรังเสียเทงเทงขึ้นกล่าวยิ้มแย้มมวยมวยอย่าได้ตำหนิติเตียนตนเองเลยกังกองเป็นบุคคลเคารพเหตุผลมิได้โทษว่าท่านจริงๆเสียเทงเทงไม่เคยพบผ่านสีลังซิมมาก่อนสีลังซิมกลับเรียกหานางเป็นมวยมวยต้องกล่าวอย่างมึนงงสงสัยเจ๊เจ๊คือข้าเจ้าเรียกว่าสีลังซิมท่านแม้ไม่รู้จักข้าเจ้าแต่ข้าพเจ้ารับทราบเรื่องราวของท่านมาแต่แรกแล้ว เจ๊เจ๊ทราบได้อย่างไรระหว่างทางที่พวกเราเดินทางมาเยี่ยมเยียนท่านกังกอได้บ่งบอกเรื่องราวของท่านให้ทราบอย่างละเอียด เสียเทงเทงอดกล่าวไม่ได้กี้คงจื้อวิจารณ์ผู้น้องอย่างไรบ้างหรือเขาบังเกิดความปรารถนาดีต่อท่านเป็นพิเศษเป็นความจริงข้าพเจ้าหลอกลวงท่านใหญ่กันหรือ ใบหน้าซูบซีดอิดโปรยของเสียเทงเทงพันแดงเรื่อยๆจะไม่ใช่ตามองกี้กลางแวบหนึ่งก้มศีรษะลงด้วยความขวยเขินเอียงอายขณะเดียวกันหมอยงยี่ห่วงอาศัยช่วงเวลานั้นถ่ายทอดบอกประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของกี้กลางและเหตุการณ์ที่หลังเขา โง่เล่าหงต่อจอมแพทย์มือพิเศษเอี้ยเอี้ยนาง